ฮัลโหล ก็สวัสดีนะฮะ กลับมาเจอกับพี่เต่าแล้วหลังจากหายไป เกือบหนึ่งปีคำถามนะไปไหนมา ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็กลับมาแล้ว แล้วก็เออจะสงสัยอยู่ว่าทำไมไม่ใช่เกม Skyrim ก็คือตอนนี้มีปัญหาไฟล์อยู่นะฮะ ก็คือ ตัวเกมเปิดไม่ได้ ก็ไม่รู้เป็นอะไร แต่ก็เราก็มีเกมใหม่มาแทนที่นะ ช่วงนี้ก็จะดูว่า จะแก้ไฟล์เปล่าถ้าเกิดแก้ไม่ได้ ก็จะเปลี่ยนเป็นเกมอื่นเพราะว่า ตอนนี้ก็ซื้อมามี Surgeon มี Borderlands สอง Darksiders สอง แล้วก็อีกหลายเกมมา Walking Dead ด้วย ก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเกมนี้แทนก็ได้ต้องดูกันว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะ แต่วันนี้เราจะมาเล่น Surgeon Simulator สองพันสิบสามก่อนนะ เอาละ <laughs> มันโตมาเยอะอ่าโอเค นี่ฮะ เปลี่ยนชื่อได้ปะเอ้ย โอเค เขาชื่อบ๊อบนะ ชื่อบ๊อบ แต่อยากเรียกเขาอย่างอื่นมากกว่า อยากให้ไทยๆสักหน่อย ตอนนี้คิดไม่ได้ เรียกบ๊อบไปก่อนก็แล้วกัน ดีไหม นะ เอาละบ๊อบ บ๊อบครับ หมอเต่ามานะฮะ บ๊อบครับ พูดกับหมอครับ ทักทายคนที่ดูด้วยนะ บ๊อบ บ๊อบครับ หันก่อนครับ หันก่อนครับ บ๊อบ พอหลับลึกนะ โอเค ที่เราต้องทำก็คือ เปลี่ยนหัวใจ ทำยังไงล่ะทีนี้ ใช้ ใช้อะไรดี เออเออ เฮ้ย ใน ใช้สว่านก่อนแล้วกัน โอเค เออ โทษครับบ๊อบ เออ ระวังครับบ๊อบ ขอโทษครับ ขอโทษ อะไร ไม่เฮ้ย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  สว่านพังซะแล้ว เดี๋ยว บ๊อบ บ๊อบ รับ รับหน่อย บ๊อบ รับขวดหน่อย เออ ขอบคุณมาก เอาละ ไม่ใช่ของข้างใน ของข้างนอกสิ ต้องตัดกระดูกก่อนนะ ตัดกระดูกนะ เออ ตัดกระดูก เออ โอ้โห เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เอาออกก่อน เอาออกก่อน เดี๋ยวบ๊อบจะตาย เดี๋ยว เดี๋ยว เข็มฉีดยา เข็มไหนนะ สีเขียวใช่ไหม เข็ม ขอเข็ม ผู้ช่วยอยู่ไหน หมอต่อต้องการเข็ม อ่า อ่า อ้าว เออ ได้แล้ว บ๊อบ ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้บ๊อบ โอเค เราช่วยชีวิตบ๊อบ เออ เรายื้อชีวิตบ๊อบได้นะ ดูก่อนว่าเราทำอะไรได้อีก โอเค โครงกระดูกยังไม่สามารถเอาออกมาได้นะ โอเค บ๊อบ ก็เราจะมาขุดซี่โครงต่อบ๊อบ หยิบเข้ามาสิครับ หยิบสิหมอ หยิบครับ หยิบ หยิบ อ่า โอเค เราเสียสว่านมาแล้วนะ ไม่เป็นไร เรามีที่ตัดอีกชนิดหนึ่งนะ มีใบเลื่อยอยู่ หยิบใบเลื่อยฮะ แต่ว่าหยิบติดแล้ว โอเค ดัน ดันวางเอง เออ นี่ กรีด กรีด ตัดกระดูก ไม่ใช่ตัดบ๊อบ ตัดกระดูก โอ้ ตัดง่ายกว่าเยอะเลย เอาละบ๊อบมันจะเจ็บนะ ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้บ๊อบ โอเค ตอนนี้กระดูกบ๊อบหลุดมาแล้วทิ้งไปเลย อย่าตกใส่บ๊อบนะเฮ้ย เอาละ อันนี้ไม่ใช้ อะไร ตับ ไม่ใช้ กระดูกซี่โครงออกไป เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมมันสิบเจ็ด เฮ้ย บ๊อบ ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวบ๊อบตายนะ เดี๋ยวบ๊อบตาย เอาปอดออกมาเร็ว ปอด ไม่ใช่ลมปอด ปอด เอาปอด ปอด ปอดขวานะ ปอดขึ้นมาสิ อาย เออ ไป ปอด อีกข้างหนึ่ง เออ โอ้ยชอบ ไม่กลับเข้ามา เออ ปอดออกไปก่อน ตอนนี้ อ่ะ หัวใจ ออกมา ออกมา จับหัวใจ อ้าว เออ เพลงเป็นกำลังใจมากเลย เอาหัวใจ จะตายแล้ว บ๊อบจะตายแล้ว ทำใจดีๆไว้ บ๊อบ ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้ อะไรดี มีด มีดอยู่ไหน เร็ว มีด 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 ไม่ เออ บ๊อบ บ๊อบตายแล้ว การผ่าตัดผิดพลาด เออ ไม่ เราต้องช่วยบ๊อบอีกครั้งหนึ่ง กลับมาพบกันใหม่กับบ๊อบนะ บ๊อบฟื้นคืนชีพแล้ว อ่ะ เราบ๊อบบังหน้านายไว้แล้วกัน นะ โอเค เราทำให้มันไวขึ้น ทางที่ดีที่สุดคือการใช้ เอ่อ เนี่ยนะ ไอ้ใบเลื่อยเนี่ย จับไปเรื่อย จับไปเรื่อย หมอต่อต้องการใบเลื่อยนะฮะ เอาไปเรื่อยครับ แมวถาดเอาไปเรื่อย ไม่เอากรรไกรอุ้ย ของใหม่นี่หว่า เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว แย่ เหมือนจะโดนยาเอง เออ อ่า อ่า เล่นไม่ถูกแล้วทีนี้ เอาเลื่อยมือก็ได้ ไม่เอาไปเลื่อยอัตโนมัติ นะ เออ บ๊อบ ถ้ามันไปตัดโดนหน้าก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวศัลยกรรมให้อีกทีหนึ่ง เออ เร็ว กระดูกแตกสิ แตกสิกระดูก พระเจ้า เลื่อยกระดูกมา ไม่ใช่เลื่อยบ๊อบ เลื่อยกระดูก เลื่อยกระดูกสิเฮ้ย อาหา มันติดอะ ตอนนี้หมอเมานะ บ๊อบอาจจะ น่าจะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆนะ พอดีหมอยังมีปัญหากับยาอยู่ ต้องไปจ่ายยาใหม่ บ๊อบ ทำใจดีๆไว้บ๊อบ มันไม่ยากเกินฝีมือหมอหรอก แฮะ เออ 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 มันช่างยากลำบาก เมื่อไหร่เอฟเฟกต์จะหมดสักที มันจะอ้วกหน้าคอมแล้วนะ เฮ้ย มีดติด เลยมือติด เออ เออ ไม่ใช้มือมือแล้ว เอาอะไรดีทีนี้ สว่าน สว่าน สว่านใช้ได้ใช่ไหม อือ บ๊อบทำใจดีไว้ เออฮะ กระดูกหลุดแล้ว กระดูกบอลหลุดแล้ว เช่นซี่โครงหลุดไปซี่หนึ่ง ซี่นี้ล่ะ ซี่นี้ล่ะ เออ หลุดแล้ว เออ อีกซี่หนึ่ง เออ ทำใจดีๆไว้บ๊อบ หมอพยายามช่วยชีวิตบ๊อบเต็มที่แล้ว เออ อีกซี่หนึ่งบ๊อบ อีกซี่หนึ่ง ไม่ไปแล้ว เออ หายไปแล้ว หายไปแล้วล่ะ เออ โอเคบ๊อบ ไม่ต้องใช้สว่านแล้วโยนทิ้งไป เอาล่ะ เราจะห้ามเลือดบ๊อบอีกทีนะ เอา เฮ้ย หัวเข็มบัก อ้า ไอ้ มา บ๊อบ อ้าว ติดซี่โครงอีก บ๊อบ รับยาเร็ว เย่ เอาละ เออปอดบ๊อบออกมาก่อน บ๊อบขอปอดหมอขอปอด เอาละเชื่อใจหมอต่อนะบ๊อบ เออ หมอต้องการปอด เออ ไม่เจ็บปวดมากใช่ไหม โอ้ยกดผิดอันเฮ้ย ยากนะเนี่ย หยิบตับไตไส้ตับปอดตับ ออกมาตับ ตับไม่ยอมหลุด หมอก็เมาอยู่เนี่ย บ๊อบ บ๊อบหมอพยายามทำเต็มที่แล้วนะ นี่ฝ่ามืออรหันต์แล้วก่อนซี่โครงตรงนี้ยังไม่แตกใช่ไหม ไม่เป็นไรอะตอนนี้ก็คือต้องตัด ขั้วหัวใจทั้งหลาย ขอมีด มีด ต้องใช้มีด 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 ต้องการมีด หยิบซีอันขึ้นมาแล้ว นี่นะความสมจริง มีดปลายนิ้วโป้งหันด้านไหนแล้วทีนี้ ด้านนี้ละมั้ง เอาเรามาลงมือกัน บ๊อบ ไว้ใจหมอหน่อยนะ หมอจะทำให้เต็มที่เลยเออ เออ อ่า เออ บ๊อบ บอกหน่อยสิว่ามีดหมอมันไปตกตรงไหนแล้วเส้นเลือดบ๊อบอยู่ตรงไหนเนี่ย เออ อ่า มีดตัดกระดูกได้ด้วย เจ๋งชะมัดเลย เออ หมอมันจะเห็นยานอวกาศนะบ๊อบ บ๊อบหัวใจหลุดยังบอกหมอหน่อย หัวใจหลุดยังบ๊อบ คุยกับหมอหน่อย หัวใจหลุดออกมายัง เออ ยังเต้นอยู่ แต่หมอมองไม่เห็นเส้นเลือดวะ ขอควักออกมาสดๆเลยกัน เออเออมาติด บ๊อบ หมอต้องการความช่วยเหลือนะ บ๊อบ อย่ามือปัดสิ เออออกมาสิออกมาเออ ทำไงดีล่ะทีนี้ บ๊อบ บ๊อบ ตื่นขึ้นมาดูหน่อยเร็ว บ๊อบ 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 บ๊อบช่วยหมอหน่อย ช่วยหมอหน่อยบ๊อบ ตบหน้าบ๊อบไม่ได้บ๊อบตื่นก่อน เออฮ่าฮ่า โอเคเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะมีปัญหากับเรื่อง สภาพ สายตา เอาล่ะบ๊อบฟังดีๆนะบ๊อบต้องให้ความร่วมมือกับหมอนะ ตอนบ๊อบจะหลับอยู่ก็ตามทีเถอะ เอาล่ะหันมาดีบ๊อบบ๊อบ บ๊อบ หน้าตรงๆนะ เอาล่ะ ก่อนอื่นขอทิ้งไอ้เข็มนี้ละมั้งไอ้สีน้ำเงินเนี่ย ที่ทำให้เกิดอาการผิดหลอนเออโอเคตรงนั้นปลอดภัยแล้วนะ อ่าตอนนี้ต้องการผมใช้เลื่อยแล้วพี่ต้องใช้เลื่อยละ แมวแมวหัวใจไว้ที่หลังอันนั้นนะ หยิบขึ้นมา นี่ <laughs> หยิบขั้นเทพ นี่ เจ็บหน่อยนะบ๊อบ ไม่ตัดเนื้อสิเฮ้ย ตัดแต่กระดูก เออ ซี่โครงพวกนี้เอาไปต้มน้ำซุปต่อได้ใช่ไหมบ๊อบ เห็นว่า เป็นลูกครึ่ง ครึ่งหมูนะ ซี่โครงอร่อยเลยสิ เออหลุดก็ตีสิเออ บ๊อบหมอขอโทษโอ้โห หลุดเข้าไปนิดนึง โอเคมาต่อกันนะ ค่อยๆตัดเข้าไป บ๊อบเสียเลือดเป็นบ๊อบอย่าเพิ่งเสียเลือดสิ อดทนนิดนึง หมอกำลังตัดกระดูกที่เหลืออยู่ อ๋อหลุดแล้วดิเหลือเหลือสองซี่เหลือสองซี่ ซี่หนึ่งซี่หนึ่ง เก่งมากครับบ๊อบ เอาล่ะเดี๋ยวหมอจะห้ามเลือดให้นะ ห้ามเลือดจื้อ ห้ามเลือด รับสิรับยา เออ เดี๋ยวเผื่อได้ใช้อีกวางไว้ตรงไหนดี นี่ทับวิทยุไว้นั่น น่าจะไม่ยากไม่น่าจะยาก อ่ะ เอาละตอนนี้หมอต้องการเอา ที่จะเอาอวัยวะออกมานะบ๊อบ ไม่ต้องใช้ละลงพื้นไป เอ่อ ไม่ไม่จีบสิ ไม่ใช่จีบสิจับไม่ใช่จีบ จับขึ้นมาไม่จีบ นิ้ว เออ เออเออ เศษกระดูกเยอะดีนะบ๊อบ เอาละเหลือชิ้นหนึ่งเหลือชิ้นหนึ่ง อ่านี่ไป อ่ะเป็นเพื่อนกันก่อน เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่เสียเลือดใช่ไหม เอาละ หมอให้คุยเพื่อนนะ น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เอาละใบเลื่อยก็เสียไปแล้ว ต้องใช้มีดนะ กลับมาใช้มีดเนี่ยแหละ มีดหมอดีที่สุด ค่อยๆจับค่อยๆจับ ได้มาแล้วนะ เอาละบ๊อบหมอจะตัดขั้วหัวใจออกแล้วนะ เออ เออ ตัดง่ายๆหน่อยสิ ตัดเหมือนจะยังตัดไม่ครบนะยังเต้นอยู่เลย ตัดตรงไหนกับบ๊อบบอกหมอหน่อย ไม่มีความรู้เรื่องการแพทย์เลย ต้องมาผ่าตัดหัวใจนะ เชื่อเขาเลยจริงๆเส้นไหนอีกบ๊อบ เส้นไหนอีกเร็ว มีเส้นไหนอีกเจอละเจอละเส้นตรงนั้น เส้นใหญ่ๆนั่นเลยเออ เออตัดไม่โดน ต้องใช้มีดใหม่ ไป ต้องใช้มีดใหม่ เจ็บขึ้นมา จับมีดขึ้นมา เออ ได้ละ เอาแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ตรงทางเส้นเลือดอีก เนี่ยอ่ะ ยัดเข้าไปเถอะ หลุดสักทีสิขอร้องเถอะ ผมต้องการจะช่วยชีวิตคนนะ หลุดแล้วหลุดแล้วเฮ้ยมีดติด ไม่เป็นไร ยังไม่ตัดบ๊อบเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามเลือดก่อนห้ามเลือดก่อน ออกไปที่แค่หูเนี่ยออกไป เอาละบ๊อบหมอจะห้ามเลือดรอบที่สองนะ เก็บใส่ลิงก์ขึ้นมาเออ เอาละบ๊อบ ไม่ใช่ที่ตับสิที่ที่บ๊อบเออ เอาละบ๊อบ <coughs> เลยกำเดาไหลแล้วบ๊อบ ไม่เป็นไรบ๊อบมันใกล้จบลงแล้ว มันใกล้จะจบลงแล้วบ๊อบรออีกนิดเดียว หมอกำลังเอาหัวใจบ๊อบออกมานะ เอ้ย อ่ะเอาไปคุยก่อน เอ้ยสวัสดีบ๊อบที่หัวใจข้างใน เขาคุยไม่สนุกเลยอะหมอ โอ้แง่ละเขาหลับอยู่ เอาละ หัวใจ ออกมาเดี๋ยวนี้ และอ่ะหมุนให้ถูก กลับหัววะ กลับหัววะเฮ้ยเดี๋ยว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 หลุดเฮ้ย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  เอา ไม่ตรงที่ไม่ตรงร่องไม่ตรงร่อง ไม่ตรงร่องเฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง <laughs> มีดยังติดอยู่ใน มันนั้นอยู่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรมันไม่ทิ่มเขา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมา เสียวเสียวเลย เออ yes ได้เกรดดีอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ ก็คือการผ่าตัดสำเร็จไปด้วยดี บ้อบจะรอดกลับมาให้เราผ่าตัดอย่างอื่นหรือเปล่า หรือจะมีปัญหาชีวิตอะไรกับเขาไหม ติดตามในตอนต่อไปนะ นี่ก็คือการกลับมาของพี่เต๋า ในเกม Surgeon Simulator ปี สองพันสิบสาม นะฮะ ว้าว ใส่เมาส์ยาวจัง ก็แค่บอกให้รู้กันเฉยๆไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะ ให้กลับมาดูกัน พี่เขากลับมาแล้วนะ ขอรับโทรต้องไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ฮัลโหล